มาแล้ว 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 อุ้ย หลายคัก ดูพี่น้อง ก็เยอะเหมือนเดิม หน่อไม้ โอ้ ถุงมือบ่ได้ใส่ บ่ต้องใส่ละ เก็บหน่อไม้จ้า ฝนตกคักเลย กินหน่อไม้รัวๆ <laughs> กินหน่อไม้รัวๆ ฝนตก ฝนตกรินค่ะพี่น้อง อ๋อ อันนี้เห็ดหยาบ โอเค ไป เบิ่งหน่อนี่ ยุงก็เยอะ นี่ค่ะพี่น้อง งามมาก โอ้โห โอ้โห ดู นอน ชื่อเบิ่งนอนนี่แหละ นี่มีอีกแค่นึง เยอะมาก นี่หน่อนี้สวยมากค่ะ ใหญ่มากเลย